เสร็จยังเสร็จแล้วขอภาพ documentation นะครับ อันนี้เป็นกังหันมีแกน นะครับ ขอภาพ document ครับภาพ document ทีนี้ก็นักเรียนก็วาดลูกลวกว่าประมาณการอันนี้นะ4รูปครับมี4รูป นี่รูปที่2ละ อันนี้ภาพที่2แล้วนะครับ ฮะ รูปแรกยังไม่วาดเลย เอาภาพวาดที่2ไปก่อน ก็อย่าให้มันสวยมากนะครับเอาคร่าวๆก็พอ มี กังหันมีแกน นะไม่รู้เขาเรียกกันอย่างนี้เราก็ต้องเล่าว่าตามเขานะ เห็นภาพนู่นภาพนี่ก็เพราะนี่แหละครับ มิสเตอร์กล้องโทรทัศน์อวกาศโซโฮนี่แหละนะ เห็นการระเบิดของ กาแล็กซี่ต่างๆซูเปอร์โนวาอะไรนี่ก็มีนี่แหละ ภาพดวงอาทิตย์ชัดเจนขึ้นนะก็เพราะโซโฮนี่แหละ อยู่ใกล้แล้วอยู่ห่างสูงกว่าโลกตั้ง หลายร้อยกิโลเมตรนะครับ ครูจะแทรกไประหว่าง ภาพแล้วก็มีนั่นแหละนั่นแหละใช้ได้ใช้ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ระบายสีโอ้โหไม่ต้องทำใหญ่โตมากมายครับ เล็กๆอย่างเงี้ยนะ งั้นพอแล้วนะเยี่ยม ทักษะดีมาก ส่วนพวกที่นักเรียนจะจำได้ง่ายขึ้นนะครับ เราวาดตั้ง4 ครั้งดีกว่าก็4แบบนะ ออกข้อสอบมาเป๊ะเลย รายละเอียดของกาแล็กซี่ น่าจะหลายคนน่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้หลายคนเริ่มระบายแล้ว ระบายสีนะครับ ครูก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะจะไม่ถามว่านักเรียนเสร็จยัง <laughs> แซวครูทั้งนั้นนะ เพื่อนกันแซวได้ เรามาดูรายละเอียดของกาแล็กซี่อีกครั้งในแคปชั่นที่11นะครับ คำอธิบายของกาแล็กซี่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นมาจากแคปชั่นที่ขอภาพ PowerPoint แคปชั่นที่11ครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูรูปที่3นักเรียนหาความรู้เพิ่มเติมได้ จากวิทยาศาสตร์ม.5 นะครับม.5 ม.2 หนังสือนะหนังสือ โลกและดวงดาวม.ปลายวิทยาศาสตร์กายภาพนะ ค้นมาหมดแหละ รวบรวมมาให้นักเรียนได้ มีความรู้กัน รายละเอียดตรงนี้นะครับก็บอกว่า กาแล็กซี่ก็เป็น อาณาบริเวณที่ประกอบด้วยหลุมด้วยกลุ่ม ดาวฤกษ์นะกาแล็กซี่นะ ก๊าซและฝุ่นละออง มีรูปไม่แน่นอนนะครับ มีรูปกังหันบ้างไข่ดาวบ้างนะครับ ดาวที่ตรงกลางก็คือดาวที่มีสีแดงที่ยุมาก ส่วนสีน้ำเงินก็คือดาวที่เกิดใหม่หมายถึงดาวฤกษ์นะครับ กาแล็กซี่นี้ ในเอกภพของเรานี่มีนับเท่าไหร่ครับ100,000 ล้านนะ จำนวนแสนล้านแห่งนะ เอกภพนะ ดาวที่เราเห็นน่ะ อาจจะเป็นกาแล็กซี่ก็ได้ นะครับ พบกับกาแล็กซี่ แบบที่3ครับแบบที่3แบบไข่ ขอภาพ documentation ง่ายครับวาดไม่ยากหรอกกลมๆแล้วทาสีอะไรฮะ ตรงนี้ทาสีอะไรเดียวขาวตรงกลางแล้วมีสีฟ้าๆรอบๆรอบๆเป็นสีดำ ไม่ต้องใหญ่โตมากครับใหญ่โตมากเปลืองสีครับ เลยออกครับขอโทษครับทราบว่ามีตังค์เยอะ แม่พูดกันคนรวยนี่พูดลำบาก และในปลายทางก็อย่าลืมนะครับเขียนไป จะได้ค่า NT เยอะๆนะฮะ ออกมาทุกรูปแบบ ครูศรีสอนครอบคลุมจักรวาลเลยนะ คนไหนเรียนกับครูศรีแล้วปีหน้า เรียนเรื่องอะไรอะ ปีขึ้นม.4 ใช่ไหม เรื่องอะไรบ้างที่ไม่ต้องมีเรียนซ้ำกันก็คือเรื่องหนึ่ง พันธุกรรม เรียนซ้ำแน่ๆ พันธุกรรมนี่โอ้โหถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจนะม.ปลาย คะแนนเต็มแน่นอน เพราะว่ามีคนที่สอบได้แล้ว มาเล่าให้ครูฟัง ทำไมถึงได้น้อยจังไงไปกาแล็กซี่แล้วไข่ดาวแล้ว อ้าวครับแล้วไม่ระบายสีแล้วครับไม่มี ไม่เตรียมพร้อม น่าจะดึง แบบนี้น่าจะทันนะเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องดาว ดวงอาทิตย์นี่ครูก็จะให้นักเรียนได้